สวัสดีค่ะนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1ถึง3วันนี้มาเรียนวิชาภาษาไทยกับครูนุ้ยนะคะในเรื่องอักษรนำใจดีค่ะในการเรียนเรื่องอักษรนำเด็กๆบางคนอาจจะเคยเรียนแล้วนะคะหรือบางคนที่ยังไม่เคยเรียนเดี๋ยวเรามาเรียนไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อักษรนำคือคำที่มีพยัญชนะต้น2ตัวผสมสระเดียวกันแบ่งเป็น2ชนิด คืออักษรนำที่ออกเสียงพยางค์เดียวและอักษรนำที่ออกเสียง2พยางค์เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆ อักษรนำที่ออกเสียงพยางค์เดียวเป็นคำที่มีอักษรนำที่อ่านออกเสียงเป็นพยางค์เดียวเมื่อหอนำอักษรต่ำเดียวหรืออนำยอเสียงวรรณยุกต์ของพยางค์ตามเสียงตัวหอหรืออที่นำแต่ไม่ออกเสียงตัวหอหรือรอนะคะ อันนี้เป็นอักษรนำที่ออกเสียงพยางค์เดียวนะคะเด็กๆ ตัวอย่างคำที่มีหอนำคำที่มีหอนำหนึ่งพยางค์คำที่มีหอนำอักษรต่ำเดียวหอนำงอเช่นเหงา งอกหงิกแงนหงายหอนำยอเช่นหญิงย่าใหญ่ นักเรียนลองฝึกอ่านกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอันต่อมาเลยนะคะว่าจะมีคำว่าอะไรบ้าง ต่อมานะคะ คำที่มีหอนำนอนะคะเช่นหนู หนี นี่หน้าเหนือไหน หอนำมอเช่นหมู หมู่ หมาหมีหมวกหมอ และหอนำยอเช่นหยุดแย่หยีหยอดเหยี่ยว หอนำรอเช่น รีรอหรูหราหรือเหรียญ คำต่อมานะคะหอนำรอเช่นไหล แหละโหล โหลดหลาย หอนำยอเช่นหญิงย่าใหญ่ หอนำวอเช่นหวีหวานหวาน ไหว้ หวังหวัด ต่อมานะคะคำที่มีอนำยอมีเพียง4คำคือ ยาอยู่อย่างอยาก อันนี้เป็นคำที่ออกเสียงพยางค์เดียวนะคะเด็กๆส่วนคำที่ออกเสียงสองพยางค์หลักการออกเสียงคือพยางค์แรกจะออกเสียงอะกึ่งเสียงและพยางค์ที่สองออกเสียงตามรูปสระที่ผสมอยู่และออกเสียงเหมือนหอนำเช่นอักษรสูงนะคะตัวอย่างคำขนมฉลามฝรั่งและขนุนค่ะอันนี้คือตัวอย่างคำนะ สมุด ถนน ผนัง สว่าน เด็กๆสามารถดูได้นะคะ และอักษรนำที่ออกเสียงสองพยางค์นะคะ มีคำว่าขนม ฉลาด และสนุกค่ะ เป็นตัวอย่างการอ่านออกเสียงคำนะ เช่นขนมอ่านว่าขนม และอักษรนำที่ออกเสียงสองพยางค์ ตัวอย่างคำ จมูก จรวด ตลาด ตะลิง เด็กๆสามารถฝึกอ่านคำได้นะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างคำอีกนะคะ องุ่น ปรอด อร่อย ปรัด อันนี้เป็นการออกเสียงนำนะคะ อย่างเช่น ตะลิ่ง อ่านว่าตะลิ่ง ตลอด อ่านว่าตลอด องุ่น อ่านว่าองุ่นนะคะ เป็นการฝึกอ่านออกเสียงคำนะคะเด็กๆ หลังจากที่เราฝึกอ่านออกเสียงคำแล้ว เรามาดูแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ เป็นแบบฝึกหัดที่ครูนุ้ยนะคะ ให้นักเรียนฝึกทำในเรื่องอักษรนำนะคะ ว่าคำที่กำหนดให้ต่อไปนี้ มีคำไหนบ้างที่เป็นอักษรนำนะคะ โดยครูมีกิจกรรมใบงานให้นักเรียนนะคะ โดยที่ครูแจกไว้ในแฟ้มสะสมผลงานนักเรียน นักเรียนสามารถเขียนตามรูปแบบและก็ดูว่าคำไหนเป็นอักษรนำ อักษรนำนะคะ ใบให้นะคะ มีทั้งหมด 8 คำ เดี๋ยวเด็กๆลองไปฝึกทำนะคะ ทั้งระดับชั้นป.1 ถึงป.3 เลย ลองฝึกทำแล้วก็รวบรวมมาส่งครูนุ้ยในวันจันทร์นะ สำหรับวันนี้ครูจะให้นักเรียนไปลองฝึกทำก่อน เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ